สอน PHP นะครับ
สอน นะครับ
left join
join
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนต่อจากนะครับ
วัน ต่อ
inner join ในคลิปที่แล้วนั่นก็คือ left
คือ
join นะครับ
join
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ
ก่อน
ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับที่
ฝาก ไลค์ Subscribe
Channel Rangforever Project นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปคุยกับเราได้ที่แฟนเพจนะครับ
Project ก็ กับเราได้ แฟนเพจนะครับ
ไอ ที Rangforever
แรง
นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ใต้
ใต้
คลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นแฟนเพจที่สามารถ
เพจที่สามารถ
ไปติดตามสอบถามนะครับ
ไป สอบถามนะครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับ
เรื่องราวเกี่ยวกับ
การเขียนโปรแกรมไอทีต่างๆนะครับ
การโปรแกรม
อยากได้อะไรก็
อยากได้อะไรก็
ไปจัดการได้เลยนะครับโอเค
ได้เลย โอเค
เรากลับกันมา
กันมา
อยู่ณ
อยู่
ต่อจาก
ต่อจาก
เมื่อคลิปที่แล้วนั่นก็คือ inner join นะ
ที่แล้วนะ
ครับ อย่างที่ผมบอกกันนี่คือ
inner join บอกกัน
inner join นะ ครับ
inner join นะครับ
คือการ
การ
เชื่อมต่อ
เชื่อม
นะครับ
นะครับ
สองตารางหรือมากกว่าสองตารางเนี่ยนะครับ
สองตาราง สองตารางนะครับ
โดยยึดตรงกลางนะครับเป็นหลัก
โดย ตรงกลาง นะครับ
ถ้าไม่มีตรงกลาง
ไม่มีตรงกลาง
หรือไม่มีอะไรที่มาเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ
เชื่อมต่อเนี่ยนะครับ
ข้อมูล
ข้อมูล
ก็จะไม่แสดงข้อมูล
จะไม่แสดงข้อมูล
ออกมา
ออกมานะครับ
นะครับ วันนี้จะมา
วันนี้จะมา
ต่อกันที่ left join นะครับคือยึดตารางด้านซ้ายนะ
ต่อกันที่ จอย
เดี๋ยวผมให้ดูใน ดับเบิลยู สาม School นะครับ
ดับเบิลยูสาม
เว็บนี้ก็เป็นเว็บ
ก็เป็นเว็บ
ที่น่าสนใจ
ที่ น่าสนใจ
นะครับ ในการดูรายละเอียดข้อมูลต่าง
การ ราย
ผมก็ใช้เว็บนี้ในการศึกษานะครับ
ใช้เว็บในการศึกษานะครับ
เอาละเรามาดูกัน
เรามาดูกัน
left join ดูใน
left join ดูใน
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะ ครับ
left join จะยึดตาราง
ยึดตาราง
แรกหรือตารางด้านซ้ายมือนะครับ
แรก ตาราง ซ้าย มือนะครับ
ด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ
ด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ
left join
left join
นะ ซึ่ง
ซึ่ง
ตาราง table ที่สองเนี่ย
ตาราง table ที่สองเนี่ย
table ที่สองเนี่ย
table ที่สอง
จะไม่
จะไม่
คือจะสนใจเฉพาะที่มี
คือจะสนใจเฉพาะที่
มีการ
มีการ
มีไอ ดี ที่เกี่ยวเนื่องกันเท่านั้น
เกี่ยวเนื่องกันเท่านั้น
นะครับ จะยึดตาราง
นะครับจะยึดตาราง
table ที่สองที่หนึ่งเป็นหลัก
table ที่สอง ที่หนึ่ง
บางคนบอกว่างง
บางคนบอกว่างง
อะไร
อะไร
นะครับ งงมันคืออะไร
นะครับงง มันคืออะไร
เอาละเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อธิบายให้ฟัง
อีกหนึ่งรอบ
อีกหนึ่ง
นะครับ ตารางเนี้ย inner ใช้
ตาราง
inner join เนี่ยคือถ้ามันไม่มีข้อมูล
inner join ถ้ามันไม่มีข้อมูล
ไอ ดี
ไอ ดี
หลักเนี่ย
หลักเนี่ย
นะครับ มันจะไม่แสดงออกมาถูกไหม
มันจะไม่แสดงออกมาถูกไหม
มันจะไม่แสดงออกมาเลยนะ
แสดงออกมาเลยนะ
ทั้งตารางหนึ่งตารางสองถ้าไม่มี
ตารางตารางสองถ้าไม่มี
ถ้าไม่มี ไอ ดีทั้งสองตาราง
ถ้าไม่มี ทั้งสองตาราง
นี่คือ inner join
นี่คือ
นะครับ
นะครับ
แต่ left join เนี่ย
แต่ left join เนี่ย
แม้
แม้
ตารางแรก
ตารางแรก
นะครับ
นะครับ
จะมีทั้งหมด
จะมีทั้งหมด
มี ไอ ดี ทั้งหมด แต่ตารางสอง
แต่ตารางสอง
จะมีไอ
จะ
ดี แค่ตัวเดียว
ไอ แค่ตัวเดียว
ก็จะแสดง
ก็จะแสดง
ตาราง
ตาราง
แรก
แรก
ให้ความสำคัญกับตารางแรก
กับตารางแรก
มากที่สุด
มากที่สุด
เพราะฉะนั้นถ้าใช้ left join
ฉะนั้นใช้ left join
ตารางนายขอก็จะออกมาด้วย
ตาราง จะออกมาด้วย
นะครับ และก็จะ join เอาดึงเอาข้อมูล
และ จอยเอาดึงเอาข้อมูล
ของ
ของ
ที่อยู่ของ A เนี่ย
ที่อยู่ A เนี่ย
มาด้วยเช่นกัน
มาด้วยเช่นกัน
นะแต่ที่อยู่ของขอเนี่ยจะไม่มีเพราะว่า
ของของ เพราะว่า
มันไม่มีในตารางที่สองนะ
ตาราง นะ
ไม่งงนะ
ไม่งงนะ
ยังงงอยู่ไหม
ยังงงอยู่ไหม
มาเขียนกันเลยดีกว่านะครับ
เขียนกันเลยดีกว่า
มาเขียนกันเลยดีกว่า เพื่อความ
กันเลยดีกว่าเพื่อความ
เพื่อความ
เพื่อความ
เข้าใจ
เข้าใจ
เพื่อความเข้าใจ
เพื่อความเข้าใจ
ผมพับข้างล่างมาก่อน
ข้างล่างก่อน
เขียนง่ายนิดเดียวนะครับต่อจากตารางเมื่อกี้เลย
เดียว จากตาราง
เดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวจะเอา
ข้อมูลขึ้นมา
ข้อมูล
โอเค
โอเค
left join ก็เปลี่ยน ตรง inner เนี่ยแหละ
left join
เป็น left
เนี่ยแหละเป็น left
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
นี่เปลี่ยน inner left
inner
แค่นี้เอง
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 และเดี๋ยวดูดูดูนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู
จะแสดง
ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน
ในรูปแบบไหน
นะครับ แหม
แหม
งงไหม
งงไหม
ไอตำบลอำเภอเนี่ย อันเนี้ย อันนี้เป็นเทคที่ผมใส่เอาไว้เพราะนั้นมันมันไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลอยู่แล้ว
เออเนี่ยอันนี้เป็น ผม ข้อมูลอยู่
มันก็เลยออกมาด้วยแต่มันจะไม่มีตำบลอะไรอำเภออะไร
ก็เลย
เพราะ
อะไร เพราะ
ข้อมูล
ข้อมูล
ในตารางที่สองอ่ะ
ตารางที่สองเนี่ย
นะครับ ตารางเนี้ย
ตารางเนี้ย
address เนี่ย
address เนี่ย
มันมีแค่ข้อมูลของ A
ของ
ใน A
ใน A
แค่แค่ข้อมูลเดียวนะครับใน
แค่เดียว
B ไม่มี
ใน B ไม่มี
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
left join ให้ความสำคัญกับด้านซ้ายมือหรือ
จอย ด้านซ้าย
หรือ table อันดับแรกอะ table ที่หนึ่งเนี่ย
เบิ้ลอันดับแรก table
มาเป็นอันดับหนึ่ง
มาเป็นอันดับ
เพราะฉะนั้นเมื่อให้ความสำคัญแก่ table แรกมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
เพราะฉะนั้นเมื่อ ความ table แรกมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
table แรกมีนายขอก็จะดึงนายขอออกมาด้วยนะ
table แรก ก็จะ ออก
แต่นายขอไม่มีใน table ที่สอง
ของ ที่สอง
table ก็ไม่มีข้อมูล
ก็ไม่มี
ออกมาด้วยเช่นกัน เพราะว่าข้อมูล
ว่าข้อมูล
ใน table ที่สองนายขอไม่มีนะอ่ะ
นะ
ไม่งงแล้วใช่ไหม
ไม่งงแล้วใช่ไหม
นะครับ ไม่งงแล้วใช่ไหม
ไม่งงแล้วใช่ไหม
บางคนบอกยังงง
คนบอกยังงง
จะงงอะไร ไม่งงหรอก
ไม่งงหรอก
นะครับ
นะครับ
อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นายขอมาแล้ว
มาแล้ว
นายขอที่เราตามหากัน
ตามหากัน
แค่นี้เองนะแค่นี้เองนะครับ
แค่นี้
left join
นะครับ left join
การเขียนก็
เขียนก็
เขียนในรูปแบบนี้นะครับ
เขียนในรูปแบบนี้นะครับ
และวิธีการเขียนแบบคอลัมน์เหมือนกันนะครับ
คอลัมน์
เหมือนกับ
นะครับเหมือนกับ
inner join เลยนะครับใครที่
จอย ใครที่
ใครที่ยังงงไปดูใน
ใคร ไปดูใน
Inner Join นะ ครับ คลิปที่แล้วอี
Inner Join ที่แล้ว
พี อี พี แปด นะครับ
แปดนะครับ
อี พี เก้า นี้เราจะไม่ไม่
เก้า
ไม่ไปทวน
ไม่ไปทวน
ใน อี พีแปด
ใน แปด
นะครับ เราจะคุยถึงเรื่อง left join อย่างเดียว
จอยอย่างเดียว
นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะมีการ
เดี๋ยวจะมีการ
เดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวจะมี
แนะนำวิธีการจอยมากกว่าสองตารางนะครับคือสาม
แนะนำการจอย ตาราง
ตารางจะใช้วิธียังไง
ตารางใช้
สาม สี่ ตารางใช้วิธียังไงเดี๋ยว
สามตาราง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมมีบอก เดี๋ยวขอให้
บอกเดี๋ยว
หมดเรื่อง left join inner
left join
inner join right join ก่อนนะครับ
join right ก่อนนะครับ
อ่า
อ่า
มันเป็นอย่างนี้
เป็น
อืม คราวนี้เนี่ย
คราวนี้เนี่ย
คราวนี้
คราวนี้
คราวนี้จะมีปัญหาตรงที่
เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่
อ่า ดี ไอ ดี
ดี ไอ ดี
เพราะแม้จะให้ความสำคัญกับด้านซ้ายเนี่ยแต่
เพราะแม้จะ ด้านซ้ายเนี่ย
ดี ไอ ดี เนี่ย
ดี ไอ ดี เนี่ย
มันใช้ D มันใช้รหัสเดียวกัน
มัน มันใช้รหัสเดียวกัน
กับ
กับ
table ที่สอง เพราะนั้นมันจะทำให้
เพราะนั้นจะทำให้
ลำดับไม่ขึ้นเพราะนั้นลำดับเนี่ยผมจะ
ลำดับ ไม่ เพราะนั้นลำดับเนี่ยผมจะ
ไม่ใช้
ไม่ใช้
ลำดับ
ลำดับ
ไอ ดี ดึง
ไอ
ดึงออกมาแล้ว
ดึงออก
แบบเนี้ย
แบบนี้
ลำดับพวกนี้ผมจะใช้เป็น
ลำดับ ใช้เป็น
num
นำ
แทน เป็นการเรียงลำดับนะ
เรียงลำดับนะ
อืม num
นำ
เท่ากับศูนย์ ผมจะไม่ใช้ ไอ ดี แล้ว
ไม่ใช่ ไอ ดี แล้ว
เพราะว่า
เพราะว่า
ใน ไอ ดี ที่สองเนี่ยมันใช้รหัสเดียวกัน มันจะไม่ดึง ไอ ดี มา
ไม่ดึง ไอ ดี มา
นะ ถ้าต้องการใช้ left join เนี่ย
ใช้ left join เนี่ย
ไอ ดีในเทป
ไอ ดี
อ่า ไอ ดี ใน table ที่สองเนี่ยควรจะ
ไอ สองเนี่ย
อาจจะเปลี่ยน name
อาจจะเปลี่ยน name
อาจจะเปลี่ยน ไอ ดี ตัวรับ ตัวรับ ไอ ดี เป็นอย่างอื่นก็ได้
อื่นก็ได้
นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ไอ ดี เดียวกันกับตารางแรกนะครับ
นะ
ซึ่ง inner join เนี่ยผมผมแนะนำว่าเป็น
ซึ่ง inner join
ไอ ดีเดียวกันจะง่ายกว่า
แนะนำ การจะง่ายกว่า
ในกรณีใช้ inner join เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเรา
เพราะว่าบาง เวลาเรา
ใช้ฐานข้อมูลเนี่ย
ฐานข้อมูลเนี่ย
เราจะ insert อะไรเข้าไปเนี่ยเราจะ insert ไปทั้งสองตาราง
อะไรไป ทั้งสองตาราง
ร่วมด้วยเลย คือไปคู่กัน
ไปคู่กัน
นะ แต่บางคนเนี่ย
บางคนเนี่ย
ในตารางที่สองอ่ะอาจจะมีการเพิ่มข้อมูล
ในตารางที่สอง การเพิ่มข้อมูล
ซึ่ง
ซึ่ง
ตารางแรก
ตารางแรก
ในบาง ไอ ดี จะไม่มี
ในบาง ไอดี จะไม่มี
นะ และเราก็จะใช้ left join ดึงตารางหลักมาก่อน
เราใช้ ดึงตารางหลัก
นะ ตารางสองถ้ามีก็ขึ้นมา
ตารางสอง
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
นะครับ
นะครับ
ในกรณีเนี้ย
ในกรณี
ถ้ามันมีรหัสอะไรก็ตามที่ผนวกกัน
ถ้ามัน อะไรก็ตาม
และเราต้องโชว์มาเนี่ย
ต้องโชว์มา
รหัสถ้าตารางที่สองไม่มีรหัสนั้นน่ะ
ถ้าตารางสองไม่มีรหัสนั้นน่ะ
จะมองไม่เห็น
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 นะครับ มันจะพอดึงมามันจะมองไม่เห็น
พอดึง
เพราะมันมันนึกว่าดึงตารางที่สองมา
ว่าดึงตารางที่สองมา
ดึงในคอลัมน์ของตารางที่สองมา
ในคอลัมน์ตารางที่สองมา
นอกจากจะเปลี่ยนชื่อมัน
นอกจากเปลี่ยนชื่อ
นะครับ
นะครับ
จะเปลี่ยนชื่อมันนะ ตัวนี้ผมลำดับผมก็เลยใช้เป็นเป็น
ก็เลยเปลี่ยนเป็น
นำแทนตัวนี้
นำแทน
นะครับ
นะครับ
ในการเวลา select ออกมาเรื่อยๆ มันตารางมันจะเรียง
มาเรื่อง ตารางเรียง
นะครับเพราะมันเป็นลำดับเราจะไม่โชว์
เรา
ไอ ดี
จะไม่สวย
พวกนี้จะไม่ค่อยโชว์ ไอ ดี หลักในการเชื่อมต่อเท่าไหร่ มันไม่จำเป็น ถ้า ไอ ดี customer พนักงานอีกเรื่องหนึ่งนะ
ถ้า เมื่อ เรื่องหนึ่งนะ
นะ อันนี้มันเป็น ไอ ดี ของตาราง
ตาราง
อันนี้ไม่ไม่โชว์มา
ไม่ไม่โชว์
นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับ left join เดี๋ยว right join จะไปแนะนำในอีก
จอ จะไปแนะนำในอีก
อีก
อีก
คลิปหนึ่งนะครับ
นะครับ
ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณครับ